เรียกว่าโด่งดังโกอินเตอร์ตัวจริงเสียงจริงสำหรับคู่จิ้นจาก จี เอ็ม เอ็ม ที วี อย่างวินเมธาวินและก็ไบรท์วชิรวิชญ์ ที่มีแฟนคลับจากทั่วโลกคอยให้กำลังใจและซัพพอร์ต ล่าสุดหนุ่มวินบินลัดฟ้าไปกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซียเพื่อร่วมงานของพราด้าพร้อมโชว์ลุคใน costume all black ดำหัวจรดเท้าเรียกได้ว่าร้อนแรงจนติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันเลยทีเดียว วินเมธาวินได้อัพสตอรี่เซลฟี่คู่กับบรรดาแฟนคลับต่างชาติที่มารอต้อนรับอย่างอบอุ่น ก่อนจะโพสต์รูปภาพในชุดของแบรนด์พราด้าในลุค all black และไม่กี่ชั่วโมงต่อมาได้อัพวิดีโอในชุดของแบรนด์พราด้าแต่ครั้งนี้มาในลุคของชุดเบลเซอร์สีดำและชุดสีขาวทั้งตัว